สวัสดีครับ ต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดที่ทรงพลังมาก ๆ เลยจากหนังสือ The Power of Now ของ Eckhart Tolle ครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมาก
เรามีแหล่งข้อมูลมาคุยกันหลายชิ้นเลย ภารกิจหลักๆ ก็คือทำความเข้าใจว่าเราจะดึงเอาพลังแห่งปัจจุบันขณะมาใช้ได้ยังไง
โดยเฉพาะเรื่องการรับมือกับสิ่งที่เรียกว่าจิตใจที่ซุกซนของเราเนี่ยนะคะ
ใช่ใช่ไอ้ที่มันคอยดึงเราไปคิดเรื่องเก่าๆบ้าง เรื่องอนาคตบ้าง ไม่ยอมอยู่กับปัจจุบันสักที
ค่ะ แล้วไอ้ความคิดพวกนี้แหละค่ะ โดยเฉพาะความคิดลบๆ เนี่ย แหล่งข้อมูลเขาชี้เลยว่ามันเหมือนเป็นพิษกับชีวิตเราเงียบๆเลยนะ
อ๋อ ยังไงครับ
ก็มันทำให้เกิดความเครียดไงคะ ร่างกายก็หลั่งคอร์ติซอลออกมาเยอะๆ ส่งผลเสียระยะยาวเลย การที่เราจะรู้ทันความคิดตัวเองเนี่ย เลยสำคัญมากๆเลยค่ะ ในยุคนี้
ประเด็นเรื่องจิตใจที่ไม่หยุดนิ่ง หรือที่เขาเรียกว่าผู้คิดในหัวเราเนี่ยน่าสนใจมากครับ เหมือนมีเสียงเปิดอยู่ตลอดเวลาเลย
ใช่ค่ะ คือแหล่งข้อมูลอธิบายว่ามันสร้างกระแสความคิดไปเรื่อยๆ ไม่หยุดเลยค่ะ ส่วนใหญ่มันก็จะวนๆ อยู่กับอดีต แบบเสียใจรู้สึกผิด หรือไม่ก็อนาคต กังวลกลัวอะไรแบบเนี้ย
ครับครับ
ซึ่งสภาวะแบบนี้แหละค่ะที่ทำให้เราพลาดสิ่งสำคัญที่สุดคือ ปัจจุบันขณะไป
อืม เสียดายเลยนะฮะ
ค่ะ แล้วมันก็เป็นที่มาของความเครียด ความกังวล ความทุกข์ต่างๆ ด้วย เพราะจริงๆ แล้วมันเกิดจากการที่เราไปต่อต้านสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงตรงหน้าเรา
อืม เข้าใจแล้วครับ คือจิตเรามันซนแล้วก็สร้างปัญหาได้ขนาดนี้เลย และทีนี้พอเราเจอเรื่องยากๆ ความท้าทายในชีวิตจริงๆล่ะครับ เราจะรับมือยังไงดี มีทางเลือกไหมครับ
มีค่ะ แหล่งข้อมูลเขาให้ทางเลือกหลักๆ ไว้ 2 ทางเลยนะคะ ทางแรกคือการตอบสนองแบบไม่รู้ตัวหรือที่เรียกว่า reactive mode นะคะ
Reactive mode
ค่ะ อันนี้มันจะถูกขับเคลื่อนด้วยอัตตาหรืออีโก้ของเราทำให้เราเกิดปฏิกิริยาลบทันทีเลยแบบ โทษคนอื่น ตัดสิน โกรธ ระเบิดอารมณ์ออกมา
เหมือนเป็นไปตามสัญชาตญาณเลยนะครับ ไม่ได้ผ่านการคิดเท่าไหร่
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นหุ่นยนต์ที่โดนอารมณ์ควบคุม แล้วอีกทางล่ะคะ
ครับ แล้วอีกทางเลือกคืออะไรครับ
อีกทางคือการตอบสนองอย่างมีสติหรือ conscious response ค่ะ คือการที่เราตื่นรู้ขึ้นมาหน่อย มีสติพอที่จะเห็นสถานการณ์ตามที่มันเป็นจริงๆ
อืม
แล้วก็เลือกที่จะยอมรับมัน ลดการตอบโต้แบบลบๆลง แหล่งข้อมูลเปรียบเทียบเหมือนเราเคลือบเทฟลอนให้ใจเราเลยค่ะ เรื่องลบๆจะได้ไม่เกาะง่ายๆ
<laughs> เคลือบเทฟลอน <laughs> เห็นภาพเลยครับ แต่ว่า การยอมรับนี่มันฟังดูเหมือนเรายอมแพ้หรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ แหล่งข้อมูลเขาเน้นตรงนี้เหมือนกันว่า การยอมรับเนี่ยไม่ใช่การยอมแพ้สถานการณ์ภายนอกนะคะ
ครับ
แต่มันคือการยอมจำนนต่อปัจจุบันขณะ คือ surrender to the now ซึ่งหมายถึงการปล่อยวางการต่อต้านข้างในใจเราเอง
อ๋อ ต่อต้านในใจ
ใช่ค่ะ ทั้งความคิด ทั้งอารมณ์ที่เรามีต่อสิ่งที่เกิดขึ้น คือหยุดทำสงครามกับความเป็นจริงตรงหน้า แหล่งข้อมูลบอกว่า กุญแจสำคัญอาจจะไม่ใช่ว่าเราต้องชอบสิ่งที่เกิดขึ้นนะแต่คือการหยุดสงครามข้างในใจที่เราสร้างขึ้นมาต่อต้านมันต่างหาก
ครับ
เพราะไอ้สงครามนี้แหละค่ะ คือตัวการใหญ่ของความทุกข์เลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือหยุดสู้กับสิ่งที่มันเป็นไปแล้ว เปลี่ยนแปลงไม่ได้ เหมือนที่เขาว่าอย่าไปเลื่อยขี้เลื่อยนะ
ถูกต้องค่ะ ประมาณนั้นเลย
แล้วพอเรายอมรับหยุดสู้ในใจแล้ว ต้องทำไงต่อครับทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ พอเราหยุดสู้ข้างในแล้วเนี่ย ใจเราจะสงบลง มองเห็นอะไรชัดขึ้น ทีนี้ก็มาถึงขั้นของการลงมือทำหรือ action from insight ค่ะ
ลงมือทำจากความเข้าใจ
ใช่ค่ะ เป็นการกระทำที่มาจากความเข้าใจจริง ๆ ไม่ใช่มาจากอารมณ์วู่วาม ให้เราดูว่าณเดี๋ยวนี้ ตอนนี้เลย เราทำอะไรได้บ้างเพื่อเปลี่ยนสถานการณ์ หรือปรับปรุง หรือพาตัวเองออกมา
ครับ
ถ้ามีอะไรที่ทำได้ก็ลงมือทำเลยค่ะ แต่ถ้ามันยังไม่มีอะไรที่ทำได้จริง ๆ การยอมรับอย่างสงบนิ่ง นั่นก็คือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้ในขณะนั้นแล้ว
พอเห็นภาพแล้วครับ แล้วมีเทคนิคอื่นอีกไหมครับ ที่แบบทำได้ง่ายๆในชีวิตประจำวันเลยที่จะช่วยดึงเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันได้
มีค่ะ มีวิธีที่ทรงพลังแล้วก็ง่ายมากๆเลย คือการใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของเราเนี่ยแหละค่ะ engaging the senses
ประสาทสัมผัสทั้ง 5
ค่ะ กลับมารับรู้สิ่งธรรมดารอบตัวเราอย่างเต็มที่ แบบลองตั้งใจรับรู้รสชาติอาหารที่เรากำลังกินอยู่จริง ๆ ฟังเสียงรอบๆตัวโดยไม่ต้องไปตัดสินว่าชอบไม่ชอบ สัมผัสพื้นผิวของแก้วน้ำในมือ หรือแม้แต่แค่รู้สึกถึงลมหายใจเข้าออกของเราเอง
อ๋อ แค่ดึงความสนใจกลับมาที่กายที่สัมผัสง่ายๆนี่เอง
ใช่ค่ะ มันเหมือนเป็นสมอเรือเลยนะคะ ช่วยดึงเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ ให้หลุดจากความคิดฟุ้งซ่านได้ทันทีเลย
แค่กลับมารู้สึกตัวกับสิ่งรอบข้างง่ายๆ มันช่วยได้จริงๆนะครับ
ถูกต้องค่ะ สรุปแล้วนะคะ แก่นสำคัญที่เราได้จากการคุยกันครั้งนี้ก็คือ พลังที่แท้จริงในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข สงบเนี่ย มันอยู่ที่การเลือกของเราเองค่ะ
การเลือก
ที่จะอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างมีสติ แทนที่เราจะตกเป็นทาสของปฏิกิริยาทางลบที่มาจากจิตใจที่มันวิ่งไปเรื่อยๆ โดยใช้เครื่องมือง่าย ๆ คือ การตระหนักรู้ รู้ทันความคิด การยอมรับคือหยุดต่อต้านข้างใน และการกลับมาอยู่กับประสาทสัมผัสของเราค่ะ
ครับผม มีข้อคิดทิ้งท้ายที่ผมว่าน่าสนใจมากอยากฝากให้ไปลองคิดกันดูนะครับ คือลองพิจารณาดูว่าจริง ๆ แล้วแค่การที่เราเริ่มสังเกตเห็น ความคิดหรือความซุกซนของจิตใจเราเองเนี่ย
อืม
แค่สังเกตเห็น ใช่ครับ โดยยังไม่ต้องพยายามไปเปลี่ยนอะไรมันเลยนะในตอนแรก แค่การสังเกตเห็นเฉยๆนี่แหละ มันอาจจะเป็นก้าวแรกที่ทรงพลังที่สุดเลยก็ได้ในการทวงคืนปัจจุบันขณะกลับมา แล้วก็อาจจะค่อยๆ เปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตทั้งหมดของเราไปเลยก็เป็นได้นะครับ